ค่าใช้จ่าย 1 วันของชาวออฟฟิศ
ออกจากบ้านมาแล้วนะคะ ดูความขีดน้อยของน้ำมันดิ แต่ว่ายังไม่เติม เดี๋ยวเอาไว้ก่อน กำลังจะขับรถไปจอดที่ที่จอดรถตรงรถไฟฟ้านะคะ แต่ว่าตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ค่ะ
เริ่มวันด้วยการจ่ายค่าจอดรถนะคะ อันนี้เป็นรายวัน 70 บาท ติ๊กก็จอดแถวรถไฟฟ้าจะได้สะดวกต่อการไปกลับ
พอจอดรถแล้วก็เดินจากที่จอดรถมาที่สถานีนะคะ เพื่อจะไปขึ้นรถไฟฟ้า เดินแป๊บเดียวไม่ไกลมากสะดวกดีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าติ๊กจะเสียค่ารถไฟฟ้าไปเท่าไหร่ อยากจะบอกว่านั่งไกลมาก อ่ะ 62 บาทจ้าบอกเลย ก็คือเมื่อกี้มีเงินในบัตร 64 ตอนนี้เหลือ 2 บาทแล้วค่ะ ถึงที่ทำงานแล้วค่ะทุกคน วันนี้ไม่ได้เอาข้าวกลางวันมากิน ก็เดี๋ยวคิดว่ากลางวันนี้เราจะกินอะไรดีนะ แต่ว่าตอนเนี้ยหิวละ 10 โมงกว่ามันก็เริ่มหิว ก็เลยคิดว่าเราจะไปซื้อของว่างมากิน นั่นก็คือ ลูกชิ้นทอด วันนี้ซื้อมา 20 พอ เมื่อกี้สั่งชานมไข่มุกไปแล้วนะคะ แล้วก็สั่งข้าวกลางวันไปแล้วด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าเท่าไหร่ กินข้าวกลางวันอิ่มแล้วนะคะ ก็เนี่ยเสียตังค่ากินไปค่อนข้างจะเยอะนะคะวันหนึ่ง แล้วก็ไม่น่าจะมีค่าอะไรอีกแล้ว เพราะว่าตอนเย็นก็ไม่ได้สั่งไม่ได้กินอะไรแล้ว ก็คิดว่าอาจจะกินผลไม้ที่เอามาแทน ก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นมีแค่ค่ารถ
กลับมาแล้วนะคะทุกคนถึงบ้านแล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มนิดๆเดี๋ยวมาสรุปกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ติ๊กใช้ค่าอะไรไปบ้าง เริ่มต้นที่ที่จอดรถนะคะ ติ๊กจอดเป็นรายวัน ก็จอดที่แถวๆรถไฟฟ้าเสียไปแล้ว 70 บาท ต่อมาขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานนะคะ เสียไป 62 บาท อันนี้ขาไปขาเดียวนะ กลางวันซื้อชานมมากินกับพี่ที่ทำงานนะคะ
ก็เดี๋ยวนะ ขอคิดแป๊บ
69 บาท
แล้วก็บวกกับค่าข้าว
72 บาท เป็นข้าวมันไก่วันนี้สั่งข้าวมันไก่มากิน แล้วก็ค่าลูกชิ้น วันนี้ซื้อลูกชิ้นทอดมากินด้วยบวกไปอีก 20 บาท จริงๆ ค่ากินวันนี้ก็หมดแล้วนะ ก็เหลือตอนขากลับก็คือกลับรถไฟฟ้าเหมือนเดิม ก็บวกไปอีก 62 บาท แล้วก็ค่าน้ำมันรถนะคะ ติ๊กจะเสียค่าน้ำมันรถเป็นเดือน ก็เดือนละ 2,000
อ่ะ เดือนละ2,000ใช่ปะ ประมาณ
ไปทำงานประมาณ 18 วัน เพราะว่าได้ work from home 1 วันนะคะ ก็โอเคตกวันละ 111 บาท เลขที่ออกก็คือ แดง 466 บาททุกคน ก็เนี่ยวันหนึ่งใช้ไปประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ
ขั้นต่ำที่สุดแล้วนะ เพราะว่าบางทีก็คืออาจจะกินมากกว่านี้ แล้วก็บางทีก็อาจจะเหมือนเสียค่าอื่นๆที่เราไม่ได้คาดคิดมากกว่านี้ แต่ว่าถ้าแบบโดยปกติแล้วอะก็จะเสียประมาณนี้นะคะ
ค่ะ 466 บาทต่อวัน บางคนก็อาจจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าติ๊กก็พยายามจะคุมให้มันประมาณนี้ เพราะว่าเราก็เป็นแค่สาวออฟฟิศคนหนึ่งเท่านั้นเอง ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คราวหน้าจะทำคลิปอะไร ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย